การพ่นสีมันจะมีอนาคตเหรอวะ พอเราทำไปเรื่อยๆมันก็ทำให้เห็นว่าเออมันก็มีทางไปได้เหมือนกัน ผมก็มองว่ามันก็อาจจะเป็นตัวอย่างที่ทำให้ทุกคนสามารถทำในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่ แล้วมันก็สามารถพัฒนาได้และไปในจุดดีขึ้นได้เหมือนกันอะไรเงี้ยผมมองอย่างนั้น ครับสวัสดีครับ ชื่อพัชรพลแตงลื่นครับ หรือชื่อในวงการศิลปะ ชื่อ Alex Face ครับ ก็เป็นศิลปินครับทำงานศิลปะ ผมเกิดและโตที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับ โตมาในครอบครัวเกษตรกรรมอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็จะแบบคือเด็กๆเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากอะอ่ะไปช่วยย่าทำนาหน่อยแล้วก็ไปอยู่ทุ่งนาไปแบบไปถอนหญ้า อยู่แบบกลางแดดทั้งวันอะไรเงี้ยครับ ผมมองกลับไปแล้วผมก็รู้สึกว่าเออเราก็โชคดีที่โตมาในสภาพแวดล้อมแบบนั้นอะไรเงี้ยผมก็ นึกกลับไปก็แบบเออเรา ได้พายเรือได้เล่นในคลอง แล้วก็ไปวิ่งเล่นในในก็คือเราก็เล่นโคลนเล่นอะไรกันแบบตามภาษาเด็กๆอ่ะ อยู่ในทุ่งนาแล้วมันที่มันทุ่งโล่งๆอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะเห็นสี ที่มันเปลี่ยนไปตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบสีเขียว ระหว่างที่เขาแบบเพิ่งหว่านข้าวแล้วมันก็จะค่อยๆเขียวเข้มขึ้นแล้วมันก็ค่อยๆกลายเป็นสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นการเอื้อในการที่ผมแบบได้พัฒนาด้านของศิลปะ เรามาเริ่มจริงจัง แบบเข้ามัธยมต้นนะครับก็เลย มีห้องศิลปะแล้วก็มีอาจารย์ศิลปะ แล้วผมก็ได้แบบ มีโอกาสเหมือนเราได้แบบเป็นตัวแทนโรงเรียนไปแข่งวาดรูปประกวดวาดรูปเนี้ยเราก็เลยเหมือนกับมี มีความจริงจังจริงจังมากครับเพราะว่าแบบผมจำได้ว่าช่วงม หนึ่งถึงม สามที่ผมเรียนผมจะอยู่แต่ห้องศิลปะ ตลอดเวลา ผมว่ามันก็ทำให้เราชัดเจนขึ้นแหละว่าเราชอบมันจริงๆอะไรเงี้ยครับ จากที่เราคิดว่ามันเป็นอาจจะเป็นกิจกรรมที่เราทำตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มแบบถามตัวเองตอนนั้นแหละว่าแบบ เออผมจะไปเรียนต่ออะไรดีอะไรเงี้ยครับ ซึ่งตอนนั้น ทุกคนก็อาจจะมองว่าการเรียนศิลปะมันไม่ใช่ ช้อยที่ ที่ดีเท่าไหร่เพราะเขามองว่ามันอาจจะไม่มีงานทำ แล้วจบไปจะไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนก็เสนอว่าให้ผมไปเรียนม สี่ คือแบบเป้าหมายของ ของครอบครัวเขาอาจจะมองเรื่องการศึกษาแบบว่าเขาอยากให้เราจบ การศึกษามีรับปริญญาอะไรแบบนั้นอะไรเงี้ยครับ ในที่สุดก็เอาเหตุผลไปคุย ว่าแบบโอเคถ้าเราเรียนศิลปะเราก็สามารถ เรียนต่อมหาวิทยาลัยได้นะ เราเรียนจบมหาวิทยาลัยแล้วก็รับปริญญาได้นะในที่สุดเขาก็ปล่อยให้เราเรียนอ่าเรียนศิลปะ ช่วงนั้นมันเป็นช่วงเรียนมหาวิทยาลัยปีสาม แล้วก็เนี้ยผมก็มีกลุ่มเพื่อนที่แบบ ที่ชอบเล่นสเก็ตบอร์ดด้วยกัน แล้วก็เริ่มฟังดนตรีฮิปฮอปในช่วงนั้นอะไรอย่างงี้ มันก็มีไอ้กราฟฟิตี้มันก็มาจากสื่อเหล่านี้ มันมาจาก magazine สเก็ตบอร์ด มันมาจากวัฒนธรรมของฮิปฮอปอะไรอย่างเงี้ย วันหนึ่งก็แบบ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากจริง ผมก็เดิน เดินกลับหอพัก แล้วผมก็ผ่านร้านก่อสร้าง แล้วผมก็เดินเลี้ยวเข้าไปแบบพี่ขอสีสองป๋อง แล้วก็เดิน เดินกลับ ก็ไม่รู้ว่าแบบเดิน ไปเจอซากรถเก่าอยู่ อยู่แบบเป็นซากรถโบราณ แบบรถเมกันโบราณสนิมขึ้นแบบมันจอดอยู่ระหว่าง ทางกลับบ้านอะไรครับ ผมก็เลยแบบ จัดเลย ตอนนั้นคิด คิดแต่ว่า พ่น พ่นแค่แบบชื่อตัวเองเป็น คำว่าอเล็กเนี่ยครับ ตอนนั้นผมรู้สึกมันมันมากด้วยเทคนิค มันอาจจะเป็นเทคนิคของมันในการฉีดออกไป เวลาเรากดแล้วมันเหมือนกับ มันพ่นมันเหมือนเราได้ปลดปล่อยอะไร แล้วแบบมันมีคนเห็นสิ่งที่เราทำมันหลายๆอย่างประมวลกันแล้วมันรู้สึกว่ามันเป็น มันเป็นสิ่งที่เราทำแล้วรู้สึกมัน มันมาเปิดโลกเราไปเลยอะไรเงี้ย จาก จากที่เราเรียนศิลปะมา เพราะว่าการทำงานเหล่านี้มันค่อนข้างใช้ ขั้นตอนในการทำค่อนข้างนาน บางทีต่อชิ้นใช้เวลาเป็นเดือนอะไรเงี้ยครับ แต่เนี้ยเราเหมือนเราทำเสร็จในช่วงเวลาแค่แบบ ห้านาที สิบนาที เหมือนกับโอ้โห เราได้เจอเทคนิคใหม่ๆ ผมมองว่ามันเป็น hobby ที่เราไปเล่นกับเพื่อน ไปพ่นกับเพื่อน เราหาที่ใหม่ๆแบบ ที่ไปพ่นกับกลุ่มเพื่อนได้เจอเพื่อนใหม่ๆด้วยอะไรเงี้ย เผลอแป๊บเดียวไอ้ละแวกที่ผมอยู่ก็คือย่านลาดกระบังตอนนั้นก็แบบเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยครับ อะไรคือแรงผลักดันใช่ไหม อย่างแรกเลยอาจจะเป็นเรื่องของแบบโอเค เรามีลูก เรามีแรงบันดาลใจที่เราอยากออกไป พ่นสี อยากออกไปพูดประเด็นต่างๆที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับ ผ่านไอ้ character เด็กของเรานี่แหละ ผมว่าการทำงานศิลปะมันคือการบันทึกช่วงเวลาที่มันเกิดขึ้นในสังคมช่วงนั้นๆด้วยอะไรเงี้ยครับ Exhibition นั้นที่ผมตั้งเป้าหมายว่าแบบ Exhibition เนี่ยต้องเปลี่ยนชีวิตผมให้ได้ ผลตอบรับผมว่ามันก็ออกมาดีในในระดับหนึ่ง เพราะว่าผมมองว่ามันเป็นก้าวหนึ่งที่เราจะต้องเดินไปอะไรเงี้ย มันก็ขายแบบโซเอาทั้งโชว์อะไรเงี้ยใช่ไหมครับ มันก็จะทำให้เป็นก้าวถัดไปที่เราจะทำโชว์ต่อไปทำ Exhibition ต่อไปได้อะไรอย่างนั้น ก็เลยมองว่า มันก็ประสบความสำเร็จในในระดับหนึ่งตอนนั้นที่ผมวางไว้อ่ะผมว่าก็โอเค ได้เงินมาก้อนหนึ่งตอนนั้นก็เลยแบบโอเค เอาเงินไปลงทุนโดยการเดินทางต่างประเทศ <laughs> แบบอยากเที่ยวอยากไปพ่นอะไรอย่างเงี้ยอยากไปพ่นต่างประเทศที่เราใฝ่ฝันไว้มานานอะไรประมาณนั้น ก็เลยพาลูกครอบครัวเดินทาง เริ่มแบบไปทำโปรเจกต์ต่างๆกับเพื่อนในยุโรปบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยผมไป อังกฤษปี สองพันสิบสาม อย่างเงี้ยแล้วก็ช่วงนั้นคนอังกฤษเขาชอบ street art มากครับพอเราไปเสร็จปุ๊บเราก็ไปพ่นสีที่นู่นพอพ่นสีที่นู่น เพื่อนก็ อ่าพาคนนั้นคนนี้มารู้จักสื่อต่างๆ มาสัมภาษณ์ตอนที่ผมไปพ่นแล้วคนอังกฤษที่เขามาคุยกับเราแล้วเขา ตอนแรกเขาไม่รู้หรอกว่าเรามาจากประเทศอะไรเขาถามว่าแบบมาจากประเทศอะไรเราบอกอ๋อมาจากกรุงเทพมาจากประเทศไทยทุกคนก็แบบ ไทยแลนด์อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบดีใจเขาบอกเขาไม่เคยเจอคนไทยมาพ่นสีนะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งประสบการณ์เหล่านั้นมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบเออมันก็ ลึกๆแล้วเราก็ภูมิใจนะที่เราได้ทำอะไรแบบนี้ใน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 แบบที่คนไทยคนอื่นไม่ค่อยได้ทำอะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นมันก็เริ่มมีการทำงานกับแบรนด์ต่างๆใช่ไหมเคยทำกับ Mercedes ครับแล้วก็อาจจะมีโค้ช ก็มีไซโก้นี่เหมือนโฆษณาให้เขาเลย <laughs> ผมมองว่ามันก็อาจจะเป็นตัวอย่างครับว่าแบบเออเรา เราทำงานแบบนี้มันก็สามารถที่จะแบบไปทำงาน กับคนอื่นในระดับ international ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งที่จริงแล้วผมมองว่าในยุค ยุคนี้มันมันค่อนข้างจะแบบทุกอย่างมันเริ่มแบบเราทำอะไรไปอ่ะ ผมว่าคนทั่วโลกก็สามารถเห็นมันได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันต่างจากสมัยก่อนอะไรเงี้ยซึ่งแบบยังไม่มีโซเชียลมีเดียยังไม่มี Facebook อะไรเงี้ยมันก็อาจจะคนละแบบกัน จากประสบการณ์ที่ผ่านมาของผมนะครับมีคำแนะนำห้าข้อสำหรับคนที่อยากจะทำงานศิลปะก็เผื่อจะเอาไปใช้เป็นประโยชน์ได้นะครับ สำหรับข้อหนึ่งนะครับผมคิดว่าเราต้องหาจุดแข็งของตัวเองให้เจอเราต้องทดลองในการทำอะไรหลายๆอย่างดูผมมองว่าเราอย่าไปกังวลว่าเราเริ่มทำแล้วมันจะดูแบบไม่เก่งอะแล้วยังมันดูไม่ดีมันดูเหมือนกับเก้ๆกังๆอะไรเงี้ยผมมองว่าบางครั้งเราอย่าไปคิดมากอะไรแบบนั้นอะ เราก็แค่ทำมันไปแล้วก็ถ้าเรารู้สึกสนุกเราก็ค่อยๆทำมันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับแล้วมันก็จะค่อยๆค่อยๆพัฒนาของมันไปเอง ข้อที่สองนะครับการหาโอกาสให้กับตัวเองเตรียมพร้อมสำหรับโอกาสเหล่านั้นอะไรที่ที่กำลังจะเข้ามาครับการหาโอกาสผมมองว่าเราก็ต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองเงี้ยแบบแบบเจอใครแล้วก็คุยกับเขาไปแชร์เขาว่าเราทำอะไรเราเหมือนเราเรา present ตัวเองเป็นอะไรเงี้ยครับแบบอาจจะยกตัวอย่างตอนที่ผมมี exhibition ครั้งแรกในชีวิตอะไรเงี้ยครับก็เกิดจากการพูดคุยกับ พี่คนหนึ่งที่รู้จักกันก็ถามว่าอยากแสดงงานไหมผมก็บอกว่าอยากครับ ผมพร้อมเลยครับเพราะว่าผมวาดรูป เก็บไว้เต็มบ้านอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอ ถึงเวลาโอกาสที่มันเข้ามาผมก็สามารถแบบ ทำโอกาสนั้นให้มันเกิดขึ้น ได้ในทันทีโดยที่เราไม่ได้แบบรอเวลาที่ต้องไปทำงานหรืออะไรเหล่านั้น เวลาแล้วถ้าเราได้รับโอกาสนั้นมันก็สามารถจะแบบ เป็นก้าวที่เราได้แบบได้เดินใน step แรก ข้อที่สามนะครับเรื่องของการคบเพื่อนผมมองว่าเราต้องแบบอยู่กับคนที่เขามีความสามารถมากกว่าเราอะแล้วเราก็จะเห็นเขาเราได้เรียนรู้จากเขา และเขาก็จะนำพาเราไปในการพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยแล้วผมก็มองว่าแบบเราไม่สามารถที่จะแบบว่าลุยเดี่ยวอะไรได้แบบด้วยตัวคนเดียวอะผมมองว่า สังคมที่เราอยู่ หรือเพื่อนรอบตัวเราก็มีส่วนช่วยให้เราพัฒนาตัวเองได้แล้วก็แบบทำให้เราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีอะไรเงี้ยครับพยายามเอาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี ข้อคิดข้อที่สี่ไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง อย่างผมเองก็ยังจะต้องแบบพยายามพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆยิ่งเราทำงานนานเท่าไหร่เราก็ต้องยิ่งแบบรักษาคุณภาพงานของเราได้ให้ดีขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ อย่างผมเองก็ต้องแบบพยายาม รับข้อมูลใหม่ๆ หาข้อมูล อ่านหนังสือ พัฒนาตัวเองในเรื่องของฝึกภาษาอะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับ ซึ่งเราต้องเอาไปใช้กับงานเราในอนาคต ผมก็คิดว่ามันก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องแบบเปิดสมองตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆครับ ข้อคิดข้อที่ห้านะครับ เราต้องมีความอดทนครับ ในการทำงานศิลปะผมคิดว่ามันไม่มีทางลัดอ่ะ มันต้องผ่านกระบวนการอะไรต่างๆ ที่เราต้องพิสูจน์ตัวเอง เราต้องฝึก คือเราไม่สามารถจะจะรู้ได้ว่ามันจะประสบความสำเร็จเมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับ ผมว่าโดยส่วนตัวผมเองอ่ะ ผมมองว่าผมประสบความสำเร็จตั้งแต่ผมได้ทำงานศิลปะแล้วอ่ะ ผมว่าเป้าหมายหลักของเราก็คือทำให้เราทำเพื่อให้เราอะรู้สึกว่าเราอะมีความสุขกับสิ่งที่เราทำอันนั้นผมว่ามันเป็น มันเป็นคีย์หลักที่เราจะต้อง จะต้องแบบคิดไว้ในใจอะแล้วก็มีเป้าหมายก็จริง แต่ว่า เราก็ต้องอดทนรอคอยกับกับเป้าหมายเหล่านั้น ผมรู้สึกว่าผมรู้ตัวว่าผมแบบว่าผมทำอะไรอยู่อะผมชอบ ผมรู้สึกว่าผมชอบทำมัน แล้วผมก็แบบไอ้สิ่ง ที่มันมาทำให้เราหลุดไปจากเส้นทางของเราเหล่านั้นน่ะ คือเราได้ยินก็จริงแต่แบบผมไม่เก็บ เสียงเหล่านั้นมาทำให้เราแบบ ขาดความมั่นใจหรืออะไรในเส้นทางของเราอะผมมองว่าเรา เหมือนกับต้อง flow ปล่อยมันไปโดยธรรมชาติแล้วเราก็แบบ ทำด้วยความชอบจริงๆแล้วผมมองว่า ทุกอย่างก็จะตามมาเองโดยอัตโนมัติ ซี ไอ Talks